<laughs> ก็เห็นมาตลอดอ่ะ เอออย่าให้พลาดดอกนี้ ดูทุ่นดูทุ่นอ่านทุ่นดีๆ balance แตะ ตั้งสี่ตกสองเฮ้ยเฮ้ยปลาเล่นแล้วปลาเล่นแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมมองทุ่นเสมอ ดูทุ่นนะ ข้อที่สองจมน้ำวัดเลยนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วเล่นแล้วปลาเล่นแล้ว ปลาเล่นแล้วต้องวัดไวไวๆนะ วัดให้ไวๆนะ
เออมีปลา
นั่นไงปลาเล่นเหยื่อแล้วเตรียมตัว เตรียมตัววัดเลย นั่นไง เอาละครับสู้หน่อย สู้ปลาหน่อย โอ้โหยี่สกด้วย โอ้โห เดี๋ยวนะครับ
พ่อไปรับเร็ว
เดี๋ยวให้ตะวันเย่อปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้วันเย่อปลาดูโชว์ก่อนนะครับ โอ้โหยี่สกนะครับโชว์หน่อยยิ้มหน่อย เป็นไงฝีมือนะครับยี่สกนะครับ
บอกแล้วไม่มีพลาด
โอ้โห
ไม่ขนามือพี่เลย
ขอดูหน้าหน่อยดิโอ้โหยี่สกอย่างแรงอ่ะ สู้ต่อไปสู้ต่อไป
บอกแล้วอีสบไม่มีหลุด
เดี๋ยวฮะ
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
รู้ซะมั่งภัยเป็นภัย เดี๋ยวไปดูปลาก่อนครับไปดูปลาเดี๋ยวไปจับปลาขึ้นมาก่อนนะ จับปลาขึ้นมาก่อนนะ เอามาใกล้ๆหน่อยแล้ว
เมื่อกี้พ่อพ่อจับอีสบไม่ได้แต่ทีนี้เด็กจับได้
โอเคลากมาใกล้พ่อหน่อยแล้ว ลากมาให้ดูหน่อยแล้ว เดี๋ยวแล้วพ่อจะเอาตัวหนีบหนีบปลาแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วมันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ปลาเหนื่อยแล้ว นี่ไง โชว์ปลาหน่อยเลย โชว์ปลาหน่อยเลย ดูเช่นนั่งใครเป็นใครนะครับยี่สกไหมยี่สกไหม
A few moments later.
เอานะครับปล่อยนะครับปลาตัวนี้ตะวันไม่กินนะครับ
มีก้างเยอะนะครับ
ก้างมันเยอะโอเคปล่อยเลยครับ ได้ไหม อึ๊บเขย่าหน่อยโอ้มานี่นี่ ไปละไปละไปละเดี๋ยวมาสู้เบ็ดกันใหม่นะ ตะวันรออยู่นะ ไป เหนื่อยสิ ไปแล้วนะครับ โอ้โห
ชอบ
อือหือปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสู้กันใหม่
สู้กันใหม่สู้กันใหม่
ใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมไปกินน้ำกันดีกว่าไหม
อยากอยาก
ไป